ต่อไปนี้ฝึกแผ่เมตตา ก่อนอื่นเราจะต้องแผ่เมตตาให้ตนเองซะก่อนคิดในใจซึ้งในใจเลยทีเดียว ขอข้าพเจ้าจงอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข เป็นการปรารถนาความสุขให้แก่ตนเอง ทุกคนสามารถจะทำได้ คนที่มีความทุกข์ที่สุดก็คงจะปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ความปรารถนาความสุขเช่นนั้นทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นในจิตในใจของเรา ขอข้าพเจ้าจงอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข อันดับต่อไปแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายคิดในใจซึ้งเหมือนกัน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข เป็นการปรารถนาความสุขให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่เมตตาคือการปรารถนาความสุขให้แก่ตนเอง และผู้อื่นเท่าเทียมกันเสมอกัน นี่เป็นหัวใจเป็นหลักสำคัญของการแผ่เมตตา อันดับต่อไป ทำความสม่ำเสมอในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตัวเราเองด้วยโดยการคิดถึงบุคคลสี่คน หนึ่งตัวเราเองนึกถึงตัวเราที่นั่งอยู่ในปัจจุบันนี้ สองคนที่เรารักมีใครมั่งรักมากที่สุด สามคนที่ไม่รักไม่ชังคนทั่วๆไป สี่คนที่เราไม่ชอบคนที่เราเกลียด แผ่เมตตาคือปรารถนาความสุขให้บุคคลทั้งสี่คนนี้เท่าเทียมกันเสมอกัน คนนี้ทำได้ยากสักหน่อย แต่พยายามดู นึกถึงคนที่เกลียดที่สุด แผ่เมตตาคือปรารถนาความสุขให้เท่ากับตัวเราเอง ให้เท่าคนที่เรารัก ให้เท่าคนที่ไม่รักไม่ชังคนทั่วๆไป พยายามทำดู ถ้าว่าเราแผ่เมตตาเป็นประจำทุกวัน เราจะหาคนที่เกลียดไม่พบ ทุกคนจะเสมือนหนึ่งเป็นมิตรสหาย เป็นญาติ หรือเป็นพี่น้อง หรือเป็นลูกเป็นหลาน มีความปรารถนาดีเท่าเทียมกันเสมอกัน อันดับต่อไป แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วจักรวาล แผ่เมตตาคือปรารถนาความสุขไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วจักรวาลนับตั้งแต่พรหม พรหมอยู่เหนือเทวดา ขอพรหมทั้งหลายจงมีความสุข ลงมาเทวดาขอเทวดาทั้งหลายจงมีความสุข ลงมามนุษย์ ขอมนุษย์ทั้งหลายจงมีความสุข ลงมาพวกเปรตเปรตนี่มีความหิวโหยเป็นประจำ ขอเปรตทั้งหลายจงมีความสุข ลงมาพวกอสุรกายอสุรกายนี่มีความทุกข์ทรมานทางกายเป็นประจำ ขออสุรกายทั้งหลายจงมีความสุข ลงมาพวกสัตว์เดรัจฉาน ขอสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจงมีความสุข ลงมาพวกสัตว์นรกขอสัตว์นรกทั้งหลายจงมีความสุข แผ่เมตตาคือปรารถนาความสุขไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วจักรวาล ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วจักรวาลจงมีความสุข อันดับต่อไป แผ่เมตตาเป็นทิศต่างๆแผ่เมตตาคือปรารถนาความสุขเป็นทิศหน้าตรงหน้าเรา ทิศหลังแผ่สุขไปหลังเรา ทิศขวาแผ่สุขไปขวามือ ทิศซ้ายแผ่สุขไปซ้ายมือ เฉียงข้างหน้าทางขวาแผ่ความสุขไปเฉียงข้างหน้าทางขวา เฉียงข้างหน้าทางซ้ายแผ่ความสุขไปเฉียงข้างหน้าทางซ้าย เฉียงข้างหลังทางขวาแผ่ความสุขไปเฉียงข้างหลังทางขวา เฉียงข้างหลังทางซ้ายแผ่ความสุขไปเฉียงข้างหลังทางซ้าย ทิศบนแผ่ความสุขไปบนหัวเรา ทิศล่างแผ่ความสุขดิ่งลงที่เรานั่ง สมมติว่าตัวเรานี่คล้ายๆหลอดไฟฟ้า แผ่รัศมีไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นรัศมีแห่งความสุข หรือการปรารถนาความสุขแผ่ออกไปรอบตัวเรา สรุป ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข นึกแผ่ความสุขนี้ออกไปรอบตัวเราทุกทิศทุกทางไม่มีขอบเขตเป็นความสุข นึกแผ่ความสุขให้กับตนเอง นึกแผ่ความสุขให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นึกแผ่ความสุขนี้ออกไปรอบตัวเรากว้างออกไปกว้างออกไปไม่มีขอบเขตเป็นความสุข นึกถึงความสุขที่แผ่กว้างออกไปเป็นอารมณ์ อารมณ์ของเมตตาพรหมวิหารคือความสุขที่แผ่กว้างออกไป เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการปรารถนาความสุขให้แก่ตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าว่าเราทำไปสักพักอารมณ์นี้อาจจะจางไป หรือว่ามีอารมณ์อื่นมาแทรกทำให้สับสน เราก็เริ่มต้นคิดใหม่ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข นึกแผ่ความสุขนี้ออกไปรอบตัวเราทุกทิศทุกทางไม่มีขอบเขตเป็นความสุข นึกแผ่ความสุขให้กับตนเอง นึกแผ่ความสุขให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นึกแผ่ความสุขนี้ออกไปรอบตัวเรากว้างออกไปกว้างออกไปไม่มีขอบเขตเป็นความสุข นึกถึงความสุขที่แผ่กว้างไปเป็นอารมณ์ ทำต่อไปสักพัก